นะคะ น้ำมันออกเพื่อเราจะได้ ทำต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ วิทน้ำมันออกก่อน ปิดแก๊สก่อนนะคะปิดไฟแล้วนะคะอันนี้ ขอบคุณนะคะ โอ้ยลืม ลืมกดไฮไลท์ <laughs> ทอดปลาจนไปเสร็จแล้ว เอาไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ <laughs> ไฮไลท์นี่ก็มีประโยชน์นะคะ ถ้าใครขึ้นไลท์แล้วก็กดไฮไลท์ไว้ด้วยนะคะมันก็ช่วยให้เรา ไม่เหนื่อยในการทำคลิปด้วยนะคะแล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้ ในเมื่อเขาให้เราใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะเราก็ ใช้ไปเลยค่ะใช้ให้คุ้ม <laughs> ใช้ให้คุ้มกับที่เขาให้เราทำนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ thank you so much นะคะ I love you นะคะนี่เอาน้ำมันออกให้หมด เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันนี่แหละทอด ผัดต่อนะคะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนมันร้อน <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันร้อนวางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน มันร้อน อืม เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมันที่เราทอดเนี่ย ผัดพริกนะคะ เดี๋ยวรอกระทะเย็นแป๊บหนึ่ง หั่นผักก่อนนะคะ ปลาดุก ชิ้นมันแบบ อวบๆใหญ่ๆน่ากินเนาะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะคะอันนี้ปิดไฟแล้วนะคะ เราจะมาหั่นผักกันแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ผักก็ไม่เยอะหรอกหั่นแค่ไอ้นี่อย่างเดียวเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณแม่นิวขอบคุณป้าควรสวัสดีค่ะป้าควร ปลาไหม หน้าพี่เก๋ <laughs> ปลาไหมนะพี่เก๋ เอ เค เอ เค สวัสดีค่ะโอ้ยคอมเมนต์มันต้องเราต้องเอามือเลื่อนมันขอบคุณนะคะเอพีพรพรน้องพรสวัสดีค่ะป้าครัวป้าออนนะคะ แมวยิ้มนะคะ เอ เค จากแมวยิ้มนะคะน้องดาก็น้องพร เอ เค จากป้า ป้าควรนะคะป้าควรก็น้อง เอ เค อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อนอันนี้ก็ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นแบบ ชิ้นผ่าครึ่งเงี้ย เอายาวๆหน่อยเท่ากับ เท่ากับชิ้นปลา ปลาดุกอะ <laughs> หั่นเล็กไปมันจะมันก็หั่นได้สารพัดนะที่เราจะหั่น วันก่อนทำก็ วันก่อนทำหั่นเป็นซอยๆ อันนี้ก็อันนี้หั่นเป็นแบบอันนี้เลยไปแล้วกันชิ้นยาวๆใหญ่ๆแบบเนี้ย มันจะได้มองเห็น เท่ากับตัวปลาเท่ากับชิ้นปลาเนาะนี่ ผ่าสี่ผ่าสี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็จะหั่น ข้าวโพดอ่อนนะคะข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนเนี่ยใส่ ใส่ไปไลๆนะคะมันก็อร่อยนะคะหวานด้วยข้าวโพดอ่อนเนี่ย เวลาโดนน้ำพริกน้ำแกงนะ เค็มๆเผ็ดๆนะหวานๆอร่อย เค็มๆมันๆนะคะ <laughs> เค็มๆมันๆเดี๋ยวพริกใส่แค่ แค่สองอันพอ หั่นพริกนี่ก็หั่นเฉียงๆแบบนี้นะ จริงๆก็มันก็หั่นได้หลายแบบเนาะ แล้วแต่จะหั่น หั่นหมุนแล้วก็เฉียงไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เม็ดเราก็ไม่เอานี่ประมาณนี้ นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตำ ตำกระเทียมตำ